กางเกงนี่ก็คับ
ทุกอย่างคับไปหมดแล้วสำหรับดาราสาวแอบิเกลเอวยี่สิบเจ็ดนะคะ ตอนนี้สามขวบกว่าแล้วค่ะ แต่ปัญหาก็คือใส่อะไรก็คับไปหมด
กางเกงนี่ก็คับ
มันเท่มากเลยอะ มันเท่มากเลยอะ
เครดิตความน่ารักคุณดาราสาวแอบิเกลจากพี่หนึ่งนะคะ พี่หนึ่งเพื่อนเกลค่ะ และพี่ๆก็คงไม่ต้องสงสัยนะคะว่าเหตุใดนะทำไมดาราสาวของพี่ๆใส่อะไรก็คับไปหมดนะคะ ดูจากเป้าหมายที่ดาราสาวพุ่งชนแล้วก็คงไม่แปลกค่ะ
พี่หนึ่งจะได้ซื้อให้ใหม่แล้ว
เดี๋ยวพี่หนึ่งซื้อแบบเดี๋ยวพี่หนึ่งซื้อใหม่มันมันเล็กแบบโยมากอ้าวขออีกทีขออีกที โอเคโอเคมันมันติดผมน้องแหละจริงๆแล้วอ่ะ
ถ้ามันติดผม
แต่ว่าผมมันน่ารักเกินไม่เป็นไรพี่หนึ่งซื้อหมวกใหญ่แทนดีกว่าเนอะ เนอะเนอะโอเคโอเค เนอะโอเคโอเค
กางเกงนี่ก็คับ
มันเท่มากเลยอ่ะ
พี่หนึ่งจะได้ซื้อให้ใหม่แล้ว
เดี๋ยวพี่หนึ่งซื้อแบบเดี๋ยวพี่หนึ่งซื้อใหม่มันมันเล็กยังไงอ่ะ เอากลับด้านเมื่อกี้กลับด้านเท่กว่ากลับด้าน เฮ้ยน้องแบบโยมากอ่ะขออีกทีขออีกที โอเคโอเคมันมันติดผมน้องแหละจริงๆแล้วอ่ะ
ถ้ามันติดผม
แต่ว่าผมมันน่ารักเกินไม่เป็นไรพี่หนึ่งซื้อหมวกใหญ่แทนดีกว่าเนอะ เนอะ เนอะโอเคโอเค